ผลการพิจารณางบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด 1. วิสัยทัศน์ พันธกิจ และภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วิสัยทัศน์เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดเมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก ฟูมฟักตำนานเมือง หรือเรื่องวัฒนธรรม โดยมีพันธกิจ 4 ด้าน คือ ด้านพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาศักยภาพทางสังคมและเศรษฐกิจ พัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา และเพิ่มขีดความสามารถในการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนา ภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดมีภารกิจอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พ.ศ. 2562 มาตรา 50 ตามมาตรา 51 2. ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 453,440,900 บาท จำแนกเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน 414,200,900 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 39,240,000 บาท ผลการเบิกจ่าย ณ วันที่ 30 เมษายน 2568 จำนวน 285,696,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 63.01 โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ด้านการศึกษา งบประมาณ 333,988,000 บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 210,857,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 63.13 2. ด้านสังคม งบประมาณ 37,369,300 บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 19,506,200 บาท คิดเป็นร้อยละ 52.20 3. ด้านการบริหารจัดการ งบประมาณ 52,807,600 บาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน 45,642,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 86.09 4. งบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ งบประมาณ 39,240,000 บาท 4.1 ปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนสุริยเดชบำรุง ถึงถนนสุนทรเทพ งบประมาณ 9,742,000 บาท มีสถานะรายการอยู่ที่ลงนามสัญญาแล้ว และคาดว่าจะเบิกจ่ายงบประมาณแล้วเสร็จภายใน 90 วัน คือวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 4.2 ก่อสร้างบ้านมั่นคงเพื่อผู้ยากไร้พื้นที่สระแก้ว งบประมาณ 7,420,000 บาท โดยมีการวางแผนในการลงนามสัญญาในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 และคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 270 วัน คือวันที่ 12 พฤษภาคม 2569 4.3 ปรับปรุงทางเท้าถนนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด งบประมาณ 9,964,000 บาท เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดใช้อำนาจโอนเงินจัดสรรไปยังรายการเงินอุดหนุนทั่วไป รายการเงินอุดหนุนดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และภารกิจถ่ายโอน 4.4 ก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมการปฏิบัติการกู้ภัยและค้นหาใต้น้ำ งบประมาณ 12,114,000 บาท โดยมีการวางแผนในการลงนามสัญญาในวันที่ 15 สิงหาคม 2568 และคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 360 วัน คือวันที่ 10 สิงหาคม 2569 3. แผนและผลการเบิกจ่าย ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ถึง 2568 แผนการใช้จ่ายงบประมาณ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 อยู่ที่ 444,238,300 บาท เบิกจ่ายแล้ว 444,238,300 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 แผนการใช้จ่ายงบประมาณ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 อยู่ที่ 453,440,900 บาท เบิกจ่ายแล้ว 285,696,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 63.01 4. แผนการดำเนินงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ที่สำคัญ และผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ ได้รับจัดสรรงบประมาณปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ทั้งสิ้นจำนวน 476,607,800 บาท แบ่งตามการจัดบริการสาธารณะ 5 กิจกรรม ดังนี้ 1. ด้านการศึกษา 356,765,600 บาท 2. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 29,506,000 บาท 3. ด้านสังคม 60,218,500 บาท 4. ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่มีงบประมาณในกิจกรรมนี้ 5. ด้านการบริหารจัดการ 30,117,700 บาท